ไปเราไปเชียงราย
Been gone a long time, I kinda lost my way, I can't find it. And I cut a short ride.
วันนี้ที่เราจะไปกันนะครับ ก็เป็นการไปศึกษาดูงานกันก็แบบสนุกๆนะครับ ก็ไปเที่ยวอย่างได้สาระนะครับ เรียนมาเยอะแล้วนะครับ ก็ลองไปดูบ้างว่าเขาใช้อะไรกันยังไงบ้างนะครับขอให้มีความสุขสนุกครับ ผมสนุกแล้ว
ครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้เดินทางไปร่วมกับนักศึกษาจิตองค์การชั้นปีที่ 4 ที่เราจะได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาดูงานจังหวัดเชียงรายนับว่าเป็นโอกาสดียิ่งที่จะได้เปิดหูเปิดตาได้สู่โลกกว้างได้เห็นการทำงานได้เห็นกระบวนการวิธีการนอกจากการเรียนการสอนในครั้งนี้นับว่าเป็นโอกาสดียิ่งครับผม
On the narrowing line, what a way to sort my troubles in a very short time.
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอาหารเฮือนจันคำนั่นเองครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะรับประทานอาหารกันเพื่อเติมพลังนะครับ แล้วเราก็จะไปศึกษาดูงานกันที่โรงงานหลวงอำเภอแม่จัน
I went to a wishing well, sank to the ocean floor, caught on the sharpened rocks, and washed up along the shore. I reached for a shooting star, it burned a hole through my hand, made straight through my heart.
ตอนนี้พวกเราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณโอ
ร้านอาหารเฮือนจันคำนะครับ
ครับแล้วตอนนี้เราจะกิจกรรมต่อไปเราจะไป
จะไปดูงานที่ดอยคำครับผม
เป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันครับ
It was that time to say goodbye. She picked up my hand and she told me why. You are So damn nice. But babe, let me give some advice. She told me about time.
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้จัดการร้านนะครับเป็นร้านดอยคำนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้มีส่วนหนึ่งของเพื่อนๆเราเนี่ยเข้าไปด้านในแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ยนะครับอยากจะให้แนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่ออรุณรุ่งปัญโยนะคะ เป็นผู้จัดการร้านค้าดอยคำสาขาแม่จันค่ะ
ครับผมช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าด้านในเนี่ยนะฮะนอกจากที่จะมีผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย มีอะไรรวมๆกันแล้วบ้างข้างในครับ
ส่วนมากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากโครงการหลวงนะคะ ที่ทางพระราชดำริอะค่ะ ก็คือได้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการเกษตรให้แก่เกษตรกรนะคะ ในท้องถิ่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากโครงการหลวงแต่ละที่อะค่ะ ก็คือจะมีหลายหน่วยงาน เช่นจิตรลดาโครงการหลวงตรงแม่เหียเชียงใหม่ด้วย และรวมถึง แบรนด์ดอยคำด้วยอะค่ะ
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการรวบรวมนะครับของที่ดีและมีคุณภาพราคาแพงไหมฮะ
ค่ะ ราคาก็ ไม่แพงค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูข้างในครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรน่าช้อปปิ้งกันบ้างขอบคุณมากครับ
She falls in love, try to look in her eyes, the life's just right, even if she falls in love. And it isn't so bad, it's driving you mad, even if she falls in love. When the night begins, the pain won't end, even if she falls in love. Back, you wanna turn back, your I will attack, even if she falls in love. Try to look in her eyes, the life's just right, even if she falls in love.